ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นช่วงเวลาที่ GRAMMY กับ RS ในฐานะสุดยอด สอง ค่ายเพลงไทยอันดับหนึ่ง แข่งขันก็ดุเดือดมากครับ แล้วก็ออกอัลบั้มพิเศษมาไล่เลี่ยกัน มาถึงวันนี้เกือบ สามสิบ ปีผ่านไป ทั้งสองอัลบั้มนั้นถูก release ออกมาในรูปแบบแผ่นเสียงพร้อมๆกันอีก มันจึงเป็นที่มาของการพูดถึง สอง แผ่นนี้ในความคิดถึงแบบแบบผมชอบแผ่นนี้ สองแผ่นเลย ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ ผู้สนับสนุนรายการของเราในตอนนี้ครับ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ ศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตร ไปโทรนัดตรวจสายตากันได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หก สาม หก ห้า นะครับ โดยเฉพาะท่านที่จำเป็นต้องเริ่มต้นใช้แว่นในแบบ Progressive นี่ที่มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์นี่เชี่ยวชาญมากครับ ผมก็ใช้อยู่นะฮะ นี่เลยครับแว่น ตัวนี้เลยฮะ โอเค เรากำลังพูดถึง สอง อัลบั้มนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก GRAMMY ครบรอบ สิบ ปี ออกอัลบั้มที่ชื่อว่างานซนคนดนตรี ความจริงแล้วชื่ออัลบั้มซนนะฮะ แต่ว่าเขาจะมี tagline ว่า งานซนคนดนตรีนานที สิบ ปีหนนะฮะ หลังจากนั้นไม่นานฮะ ต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ ประมาณเดือนเมษายนฮะ RS ออกอัลบั้ม Unplugged เป็นการรวมศิลปินที่ดังที่สุดของ RS ในยุคนั้นนะฮะ พูดง่ายๆ แล้วก็เอาเพลง RS มา cover กันใหม่ในแบบอะคูสติกหรือแบบ Unplugged ครับ คืองานซนนี่ก็ cover แต่ cover ในคอนเซปต์แบบงานซนนะฮะ ก็คือทาง GRAMMY เขาก็จะให้โปรดิวเซอร์นะครับมา produce ใหม่มา cover ใหม่ในแบบที่ปล่อยอิสระเต็มที่เลย ในขณะที่ทาง RS เขาควบคุมให้อยู่ในโทนเดียวกันให้ออกมาเป็น Unplugged นะฮะ แถม สอง อัลบั้มนี้เนี่ยคือออกไล่เลี่ยกันนะฮะ ตอนที่อัลบั้มนี้ออกมาไม่นาน GRAMMY เขาก็มีคอนเสิร์ต สิบ ปี GRAMMY ที่ Indoor Stadium ซึ่งไฮไลท์ก็คือการได้ฟังเพลงจากอัลบั้มนี้ด้วยนะฮะ จากศิลปินที่อยู่ในอัลบั้มนี้ ถัดจากนั้นไม่นานพอ RS เขาวางอัลบั้ม RS Unplugged เขาก็มีคอนเสิร์ต RS Unplugged ที่ไหนให้เดา Indoor Stadium ฮะ คือเนี่ยฮะ นี่คือความการต่อสู้กันอย่างดูเดือดในยุคนั้นของ GRAMMY RS นะฮะ ใครที่โตทันยุค แปดสิบ เก้าสิบ ก็จะรู้ว่า เปิดดูทีวีก็จะมีรายการทีวีของ GRAMMY รายการทีวีของ RS คู่แข่งกันแบบไม่ยอมทิ้งกันเลยนะฮะ เปิดฟังวิทยุ วิทยุ GRAMMY ก็มีผมเนี่ยจากรายการวิทยุอยู่ฝั่ง GRAMMY ผมจัดอยู่ Hot Wave ช่วยทำงานในคลื่นอย่าง Green Wave ในขณะที่ฝั่ง RS เขาก็จะมีคลื่น Z นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นคลื่นวัยรุ่นเรียกว่าสู้กันกับ Hot Wave แบบตัวๆเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปดูคอนเสิร์ต GRAMMY RS นะฮะหรือหรือดูคลิปนะฮะที่ที่มีการเผยแพร่ออกมาก็จะเห็นว่าตอนที่เราทำคอนเสิร์ต GRAMMY RS กันเนี่ยคือก็เป็นครั้งแรกที่ศิลปิน GRAMMY RS เขาได้ทำงานด้วยกันใช่ไหมฮะเขาก็จะมีการแซวการพูดถึงไอ้เรื่องช่วงเวลาแห่งการแข่งขันกันอย่างดุเดือดนี่แหละแต่แต่พอ มาพูดกันตอนนี้พูดแบบเป็นการมองย้อนกลับไปฮะมันก็จะมองในมุมที่สนุกสนานใช่ไหมฮะดังนั้นมันก็จะคุยกันแซวๆกันเช่นขนาดไปออกงาน พี อาร์ เนี่ยก็ต้องยังต้องแย่งพื้นที่ในการถ่ายรูปเช่นสมมุติว่าเขามีประธานของงานยืนอยู่ตรงกลาง ศิลปิน GRAMMY RS ก็ต้องพยายามเบียดกันให้มันอยู่ตรงกลางที่สุดนะทำยังไงก็ได้ คือมองไปที่หน้ากล้องนะฮะก็คือจะเห็นศิลปินพยายามเบียดกันใครจะอยู่ตรงกลางมองไปที่หลังกล้องก็จะเห็น พี อาร์ ทั้งทั้งสองค่ายพยายามอย่าอย่ายอมเบียดเข้าไปอีกอีกฝั่งนึงก็ไม่ได้ต้องเข้าไปอยู่ตรงนี้นั่นแหละฮะคือคือการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นในแบบทุกอนูทุกแง่มุมแต่จริงๆข้างหลังเนี่ยเพื่อนๆกันทั้งนั้นฮะอย่าไปจินตนาการว่าแบบโอ้โหสู้กันแบบจะเอาเป็นเอาตายคือคือจริงๆสู้กันแบบจะเอาเป็นเอาตายแต่ข้างหลังเนี่ยเพื่อนๆกันและต่างคนต่างอยากทำให้งานของตัวเองออกมาเอาชนะใจ แฟนๆให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันกับทั้งสองอัลบั้มนี้นะฮะเดี๋ยวผมพูดถึงซนก่อน งานซนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะครบรอบสิบปี GRAMMY นี่คือโลโก้สิบปี GRAMMY นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมทำงานอยู่ที่ Hot Wave พอดี เอาจริงๆนะฮะผมเนี่ย จบออกมาผมจริงๆตั้งแต่ยังไม่จบนะฮะฝึกงานก็มาฝึกที่ GRAMMY แล้วดังนั้นมีความผูกพันกับ GRAMMY มากเป็นพิเศษ ตอน GRAMMY ครบรอบสิบปีเนี่ย ในความรู้สึกผมคือมันนานกว่านั้นอีกอะคือณวันนี้มองย้อนกลับไปสิบปีมันแป๊บเดียวอะนี่ GRAMMY กำลังฉลองเพิ่งเพิ่งฉลองสี่สิบปีไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะแต่ตอนนั้นน่ะสิบปีเราจะรู้สึกว่าโอ้โห GRAMMY มีมานานมากแล้วแต่จริงๆแล้วเพิ่งจะสิบปีนะและการฉลองสิบปีเนี่ย ทางทีม GRAMMY เขาก็วางคอนเซปต์อัลบั้มซนนี้ไว้ว่าให้โปรดิวเซอร์ จงไปเลือกเพลงที่อยากทำเอาให้มัน ข้ามขั้วไปเลยนะฮะเลือกศิลปินที่อยากจะทำงานด้วยแล้วก็ produce ให้มันเกิดเพลงที่มันแตกต่างไปจากต้นฉบับ ก็ตรงตามคำที่บอกว่า ซนนะฮะในขณะที่ฝั่ง Unplugged นะฮะนี่ เปลี่ยน ฝั่ง RS นะฮะคือนี้ผมก็ ไม่รู้รายละเอียดแต่ถ้ามองตามลำดับเนี่ย อัลบั้มซนเนี่ยออกมาก่อนนะฮะอันนั้น อันนี้ผมเดานะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทาง RS เอง ก็คิดว่าโอ้โหโปรเจกต์ซนตอนนั้นมันฮือฮามากนะครับมันเป็นการรวมตัวศิลปินตัวท็อปของ GRAMMY ทั้งหมดเลยมาอยู่ในอัลบั้มเดียวกัน ทาง RS ก็คงแบบ ไม่ได้อะเราปล่อยให้พื้นที่สื่อพื้นที่ตลาดถูกยึดครองโดย GRAMMY ก็คงไม่ได้ดังนั้น RS ก็ต้องออกมาแก้เกมด้วยอัลบั้ม Unplugged และแน่นอนเมื่อเมื่อออกมาทีหลังก็ย่อมจะต้องวางคอนเซปต์ให้มันฉีกออกไปอีกทางเลยเมื่อ GRAMMY ซน RS มาทางเรียบร้อยฮะ ทั้งอัลบั้มเนี่ยเป็น sound แบบอะคูสติกเอาเพลงเก่าของค่ายตัวเองแต่ว่าให้นักร้องมามาเลือกร้องสลับกันเอาเพลงของคนอื่นมาร้องนะครับ แต่ว่าเรียบเรียงออกมาเป็นอะคูสติกทั้งหมด และความเรียบร้อยเนี่ยมันก็ประจวบเหมาะที่ช่วงนั้นเนี่ย RS เพิ่งจะทำห้องบันทึกเสียงเสร็จเป็นห้องบันทึกเสียงที่ใหม่เอี่ยมคุณภาพดีมาก ถ้าเกิดใครจำได้ตอนผมสัมภาษณ์พี่เสือธนพลนะในป๋าเต็ดทอล์กเนี่ยพี่เสือก็พูดถึงห้องอัดครั้งนี้เพราะว่าตอนที่พี่เสือเข้าไปทำอัลบั้มทีของเสือเนี่ยก็คือเข้าไปต่อจาก ทีม RS ทำ Unplugged นี่แหละครับ ซึ่งในทีม RS ก็จะเป็นทีมทีม Unplugged นี่ก็จะเป็นทีมแบบโปรดิวเซอร์ชุดใหญ่รุ่นใหญ่ทั้งสิ้นนะฮะพี่เสือยังพูดถึงกลองที่ถูกทิ้งอยู่ในห้อง ซึ่งน่าจะเอามาอัด Unplugged นี่แหละก็เลยเอากลองนั้นนะมาใช้ ดังนั้น นี่คือ เป็นการต่อสู้กันแบบ มากันคนละทางฮะทางซน กับทางเรียบร้อยนะฮะทางดุ กับทางหวาน คือมันเลยทำให้ผมเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นการต่อสู้ที่ที่สมศักดิ์ศรีมากนะฮะแล้วก็จริงๆทั้งสองอัลบั้มเนี่ยถ้ามองจากมุมมองของ แฟนๆของทั้งสองค่ายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นอัลบั้มที่ที่มีคุณภาพเป็นอัลบั้มที่แฟนๆยังคงพูดถึงจนถึงปัจจุบัน แล้วก็อย่างที่บอกครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยออกมาเป็นแผ่นเสียงนะวันนี้ พร้อมๆกัน ไล่เลี่ยกันเลยเกือบจะเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่าวางแผงนี่คือ เฉี่ยวกันไปนิดเดียวอะฮะอาจจะอยู่ในหลักแบบวันสองวันผมผมไม่แน่ใจใครที่ทำร้านแผ่นเสียงเนี่ยผมรู้ดูรายการนี้เยอะก็เข้ามาให้ข้อมูลในในช่องคอมเมนต์ได้นะแต่ว่าวันที่ผมได้แผ่นเสียงนี้มาเนี่ยผมได้มาพร้อมกันเนี่ยคิดดูแล้ว <laughs> คือมันมันไล่เลี่ยกันขนาดนั้น มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเออเว้ยมันเป็นการ เอ่อมันเป็นการวนลูปมาเจอกันพอดีเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า เขาคุยกันหรือเปล่าว่า GRAMMY กำลังจะออกแผ่นซน RS ออกบ้างซึ่งซึ่งผมว่าไม่ใช่ เพราะว่าจริงๆ อย่าง GRAMMY เวลาออกแผ่นเนี่ยออกในนามของ GRAMMY เองแต่ RS เนี่ย RS ไม่ได้ออกแผ่นเองนะก็จะมีบริษัทเข้ามาคล้ายๆกับทำ contract แล้วก็เลือกอัลบั้มจาก RS เนี่ยไปออก กรณีของ RS Unplugged นี่ก็เป็นบริษัทชื่อว่าเสียงดี ซึ่งก็ทำมาหลายอัลบั้มแล้ว แล้วก็ก็ตามชื่อบริษัทเขาฮะทำออกมาแล้วแล้วเสียงดีตลอดนะครับ มาดูภาพปก ภาพปกเนี่ยก็สะท้อนคอนเซปต์นะของความซนกับความเรียบร้อยอ่ะคุณดูของ GRAMMY ก็ใช้เป็นงานคอลลาจเห็นไหมฮะเอาภาพเครื่องดนตรีต่างๆ ตัดตัดแล้วก็มาแปะแปะเป็นหน้าคนนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะเป็นอะไรที่ดูซนๆเหมือนเด็ก ตัดกระดาษแปะกระดาษกันนะฮะในที่ขณะในขณะที่ RS นะฮะ ก็ฉีกไปทางเรียบร้อยจริงๆนะครับโลโก้ RS Unplugged นี่ก็เป็นรูป เครื่องดนตรีแบบคลาสสิกนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นไม่เชลโลกับดับเบิลเบสนะฮะ แล้วก็ภาพถ่าย ก็รวมศิลปิน ซึ่งแต่งตัวกันแบบโทนขาวดำดูเรียบร้อยนะฮะ ซึ่ง นะฮะมันสะท้อน คอนเซปต์ออกมาทั้งในตัว คอนเซปต์ของเพลงของอัลบั้มแล้วก็ตัวปกด้วยนะครับในแง่ศิลปินก็ หมดค่ายฮะช่วงนั้นใครที่เรียกว่าดังที่สุดเนี่ย ก็ก็ขนมากันหมดเลยนะฮะของฝั่ง GRAMMY นี่ก็มี ธงชัยแม็กอินไตมาริวันเจมิน่าอัมพลลำพูนใหม่เจริญปุระ สุรศรีอิทธิกุลนะฮะเจตรินวัฒนศิลป์นูโวศักดาพัทศรีมาซึ่งก็คืออินคาฮะพี่ดาอินคาสาวรักษ์ลีลบุตรนะฮะพี่แอมสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์คริสติน่ากิล่านันทิดาแก้วบัวสายมาชาวัฒนาพันนิชแล้วก็ จักรพันธ์อาบคอนบุรีคุณก๊อตจักรพันธ์ด้วยนะครับ RS นี่ก็ก็มากันหมดค่ายเช่นเดียวกันนะครับผมดูจากตรงไหนดีอ่าดูจากตรงนี้แล้วกันนะฮะอนันต์บุญนาคนะฮะพี่ต้อมเรนโบว์นะฮะพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรอริสมันต่อวงทูเต๋าสมชายโชคนะฮะโชคชัยนะฮะ ทัศน์ณตะกัวทุ่งบอยสเกล ไฮแจ็คแสงปฏิวัติเป้ไฮร็อกแหม่มพัชริดาแล้วก็มีการรวมศิลปินกันอีกด้วยนะครับคือร้องรวมคือ ตอนนั้น มีใครก็ใส่กันหมดใส่กันอย่างเต็มที่ไม่ยั้งกันเลยทีเดียวนะฮะ คราวนี้มาดูในแง่เพลงเด่นๆของทั้งสองอัลบั้มนี้นะครับ พูดยากเหมือนกันในเรื่องเพลงเด่นเนื่องจากว่า แนวทางมันมาคนละแบบครับทางซนเนี่ยก็คือคอนเซ็ปต์มันคือซนนะฮะดังนั้นเนี่ยแต่ละโปรดิวเซอร์เขาก็จะพยายามหาแนวทางที่มันประหลาดที่มันพลิกมุมที่เกี่ยวข้องกับเพลงเพลงนั้นหรือว่าศิลปินคนนั้นๆนะฮะยกตัวอย่างเช่น สรุปว่าบ้า
ใครจะบ้าก็ใคร คนเราจะชอบอะไร ใจมันชอบติดตาม ใครก็ห้ามไม่ไหว ลองมันจะชอบขึ้นมา ไม่ลืมหูลืมตาก็เรียกว่าบ้าใช่ไหม บางก็บ้าสม่ำเสมอ ถ้าได้เจอได้เจอ ก็ให้ห่างเขาไว้ บางคนก็บ้าชั่วคราว ไอ้บ้าฉบับกระเป๋า เอาดีก็พอไว้ บาง
เพลงนี้ก็เป็นศิลปินคือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตโปรดิวเซอร์คือโสรสปุณณกบุตรนะฮะซึ่งก็เป็นเป็นโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มนี้โดยรวมอีกทีหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับ ใช้วิธีการ a cappella นะฮะแต่ตอนที่โปรโมทผมจำได้ว่า GRAMMY ก็ใช้คำว่า human beat ก็คือ ดนตรีที่เกิดจาก เกิดจากมนุษย์ทั้งหมดนะฮะซึ่งก็ผมว่าเป็นการเปิดอัลบั้มที่ดีเลยมันคือโดยความหมายของเพลงสรุปว่าบ้าผมเคยพูดถึงไปแล้วตอนที่พูดถึงอัลบั้มของ GRAMMY มันแทนความหมายของความเป็นมนุษย์งานของของ GRAMMY ของคนที่ทำงานที่ GRAMMY ที่บ้างานกันมากแล้วพอดนตรีเพลงนี้มันถูก เรียบเรียงขึ้นมาแล้วก็ไม่มีเครื่องดนตรีเลยใช้คนอย่างเดียวมันก็ สอดคล้องกับไอ้ความหมายแบบมนุษย์งานอย่างนั้นด้วยนะฮะ ตอนที่อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตสิบปี GRAMMY เนี่ยถ้าเกิดใครลองไปค้นหาใน YouTube นะฮะว่าดูเพลงสรุปว่าบ้าโดยพี่เบิร์ดในคอนเสิร์ตสิบปี GRAMMY ที่ Indoor Stadium ลอง search ดูนะฮะ แล้วคุณพยายามสังเกตนิดหนึ่งฮะในกลุ่มแดนเซอร์ของเพลงสรุปว่าบ้าเนี่ย ทีม GRAMMY เขาเลือกเอาคนทำงานจริงๆใน GRAMMY ครับรวมตัวกันมาเลยไม่มีใครเป็นแดนเซอร์จริงนะฮะบางคนก็คนทำมิวสิกวิดีโอบางคนก็เป็นช่างภาพบางคนก็เป็นคนขับรถตู้ แล้วก็บางคนก็เป็นดีเจด้วยครับซึ่งก็ไปดูครับก็จะมีดีเจอยู่คนหนึ่งใส่แว่นนะเต้นๆอยู่ในเพลงสรุปว่าบ้านั้นด้วยนะครับ อีกเพลงหนึ่งที่ ผมชอบมากนะฮะคือเพลงได้อย่างเสียอย่างเวอร์ชันดั้งเดิมเนี่ยเป็นของอัศนีวสันต์แต่ว่าในอัลบั้มซนเนี่ยก็ได้คุณอภิชัยเย็นพูนสุขนะครับเอามาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ได้มาริวันเจมิน่าแล้วก็ก๊อตจักรพันธ์อาคอนบุรีมาเป็นผู้ร้องทำออกมาเป็น อาร์ แอนด์ บี ฮะ
จากเคยรักอยู่ จากเคยรักกัน กลับมาไว้วัน กลับมาเหินห่างก็ใจของเธอ แบ่งเป็นสองทาง แบ่งเป็นสองอย่าง เกิดลังเลหัวใจ ก็มันเห็นอยู่ ว่าเธอมีใจ ให้กับเขาคนใหม่ เท่ากับฉันคนเก่า เก่าก็แสนดี ไม่ก็เข้าที แต่จะให้ดีต้องเลือกไป ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง เลือกเดินบนทางสักทางได้ไหม เลือกมา ว่าจะรักใคร ก็อยากให้เธอปักใจเสียที
โอ้มันเพราะมากอะได้อย่างสีได้อย่างสีอย่างมันเป็นเพลงร็อกแบบจิโกอกหักเอ่อจิโกอกหักสไตล์พี่ป้อมพี่โตะใช่ไหมเรียบเรียงใหม่เป็น อาร์ แอนด์ บี คือมัน โอ้โหมันมันถูกมากเลยครับแล้วแล้วเสียงร้องของพี่มิ้นท์มาริวันกับเพลงนี้ก็เข้ากันมากแล้วท่อนที่เปลี่ยนจากพี่มิ้นท์มาเป็นก๊อตขึ้นมาร้องมีการเปลี่ยนคีย์ มัน ถูกต้องทุกอย่าง
ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างให้มันเสียบ้างเลือกสักทางว่าใคร อยากจะได้มา ก็ต้องเสียไป แต่จะเสียใคร ให้มันรู้
คือต้นฉบับเนี่ยเสียงก็จะเป็นพี่ป้อมใช่ไหมฮะแล้วท่อนคอรัสจะเป็นคอรัสผู้หญิง เวอร์ชันนี้กลับข้างกันให้เสียงหลักเป็นนักร้องหญิงคือมาริวันเจมิน่าแล้วก็คอรัสกลายเป็นผู้ชายก็คือเป็นก๊อตจักรพันธ์ อีกเพลงหนึ่งที่ ถ้าในเชิงดนตรีผมว่าเพลงนี้สนมากที่สุดเพลงหนึ่งเลยก็เป็นงานที่ พี่โอมชาตรีคงสุวรรณนะฮะคือเอาอันนี้ cover เพลงตัวเองคำร้องอนบจันสุตะทำนองชาตรีคงสุวรรณนะครับแต่ว่าพี่โอมเอามา cover ใหม่ cover ตัวเองให้มันเป็นเป็นร็อกที่มันขี้เล่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็เอาพี่ดาอินคามาร้องนะฮะโอ้โหมันมากไปฟังเสียงกีตาร์พี่โอมในเพลงนี้นี่คือแบบ
เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาไปได้เลย เอาไปเลย เอาไป ใจเราเอาไปได้เลย คงเป็น
ซนซนจริงๆแล้วก็สนุกจริงๆนะฮะ เปล่าหรอกนะก็เป็นอีกเพลงนึงที่ผมจดจำได้คืออันนี้พี่ อ้อมชุมพลสุปัญโยจากวง Infinity นะครับเป็นมือกีตาร์แล้วก็โอ้โหเรื่องทำงานแนวแบบพ็อปแจ๊สโซลแจ๊สนี่คือ พี่อ้อมเก่งมากนะครับแล้วเพลงนี้เอาเพลงเปล่าหรอกนะของตินามาทำใหม่ให้เป็นโซล มีกลิ่นอายแจ๊สนิดหน่อยแล้วไปเอาเสียงแบบพี่แอมสวรักษ์มาร้องโอ้มันกลายเป็นเปล่าหรอกนะที่ที่เขาไพเราะไปอีกแบบนะฮะ ไม่ไม่เหมือนต้นฉบับที่มีความเป็นเป็น เป็นเพลงแดนซ์แบบช้านะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบออกไปทางโซลแทนจริงๆมีอีกหลายเพลงแต่นี่คือยกตัวอย่างมาเฉพาะเพลงที่ผมรู้สึกว่า ก็ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะฝั่ง RS ล่ะ ฝั่ง RS เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งที่ อันนี้ผมพูดแบบไม่มี bias เลยนะฮะ ข้อจำกัดของนักร้องฝั่ง RS ณวันนั้นเนี่ย จะมีเยอะกว่าฝั่ง GRAMMY เนื่องจากว่าเวลาทำเพลง ของอัลบั้มตัวเองเนี่ยความเก่งกาจของทีมเพลงของ RS ทีมโปรดิวเซอร์ของ RS คือเขาสามารถหาดนตรีหาความพอดีให้กับ ศิลปินฝั่ง RS ซึ่งบางคนอาจจะไม่ใช่นักร้องที่เก่งมาก แต่ถ้าโปรดิวเซอร์เก่งเลือกเพลงที่เหมาะสมจัดวางตำแหน่ง แห่งที่ให้มันลงตัวเนี่ย ก็จะออกมาเป็นเป็นงานที่ดีได้ ซึ่งซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาในวงการป๊อปผมผมไม่ได้บอกว่าใครร้องเพลงเก่งกว่าใคร เพียงแต่บอกว่า พอต้องมาอยู่ในทิศทางแบบอะคูสติกเหมือนกันเนี่ย ไม่ใช่ทุกคน ที่จะเฉิดฉายได้ในดนตรีแบบ อะคูสติกนะฮะดังนั้นอันนี้มันเลยสำหรับผมนะฮะมันเลยกลายเป็นข้อจำกัด ผมว่ามันเป็นความยากกว่าของของงาน RS Unplugged เพราะว่า GRAMMY เนี่ยคือทำยังไงก็ได้ไง สมมติทำเพลงแนวประหลาดมากเขาก็เลือกได้ว่าจะเอานักร้องคนไหนมาร้องให้ match กัน หรือสมมุติเขาต้อง produce นักร้องคนนี้เขาก็เลือกได้ว่าจะ produce ให้ประหลาดยังไงที่ยังคง สอดคล้องกับแนวทางของนักร้องคนนั้นที่ร้องได้อยู่ แต่โจทย์ RS Unplugged คือไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะร้องแนวแดนซ์คุณจะร้องแนวร็อกน้องร้องแนวไหนมาก็ตาม คุณต้องมาอยู่ในอัลบั้มเดียวกันในทิศทางที่มันไปด้วยกันได้ในแบบ Unplugged อันนี้คือข้อจำกัด ซึ่งข้อจำกัดนี้มันก็เลยแสดงออกมาให้เห็นอยู่เหมือนกัน ในในอัลบั้ม RS Unplugged นี้ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ผมก็ยังชื่นชื่นชอบหลาย ๆ เพลงนะฮะ เช่นยอมงานเก่าของหินเหล็กไฟที่กลายเป็น ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งมาร้อง ซึ่งแบบทำได้ดีมาก แล้วก็ออกมาเป็นเป็นยอมในแบบของทัช
เพราะตัวฉันเอง ไม่อาจทำตามใจเธอทุกอย่าง เหมือนคมมีกลีดกลางใจเป็นรอยแผลให้เราเจ็บช้ำ เพราะตัวฉันเอง ให้เหตุการณ์เลวร้ายลงทุกที ฉันทำได้เท่านี้ แต่ไม่ดีพอที่เธอต้องการ
อีกคนหนึ่งอีกเพลงหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะจดจำได้ และเพลงนี้ถึงแม้จะเป็นเพลง cover แต่ก็กลายเป็นเพลงเอกของนักร้องท่านนี้ไปเลย นั่นก็คือเพลงขอคืนงานเนี่ยจะเป็นของ Boy Scout แต่ว่าพี่แหม่มพัชริดาเอามาร้อง แล้วก็แทบจะเรียกว่าก็กลายเป็นขอคืนเวอร์ชั่นแบบพี่แหม่มจริงๆ
หากคำว่ารัก ที่ฉันทุ่มเทให้ไป ไม่เคยสิ้นใจ หากความจริงใจ ไม่มีค่าเพียงพอ ฉันขอทวงคืน ได้ไหม
เหมาะกับพี่แหม่มจริงๆนะครับ อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงนี้อาจจะ controversial หน่อยก็คือเธอไม่เคยจะตาย เนื่องจากว่าก็ถ้าพูดกันตรงไปตรงมามันก็มีการถกเถียงกันมีการพูดถึงกันในเรื่องของเอ๊ะเพลงนี้หยิบยืมทำนองมาจากเพลงต่างชาติหรือเปล่านะฮะแต่พอมาอยู่ในเวอร์ชั่นแบบ unplugged ซึ่งมันเรียบเรียงใหม่หมด แล้วก็ เลือกคนร้องได้ผมว่าเหมาะสมมากก็คือคุณเป้ไฮร็อกในช่วงนั้นที่แบบเป็นเป้ไฮร็อกแบบร่างทองนะฮะคือร้อง hit high note แบบบ้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันเลยเป็นเธอไม่เคยจะตายที่ผมว่า พิเศษมากๆ
เหมือนฝันร้ายกลายเป็นจริงเมื่อวันที่เสียเธอ รักนี้ต้องเจอการจากลา ทิ้งไว้แค่ความทรงจำไม่มีทางย้อนมา จำเธอติดตาไม่อาจจะลืม
นะฮะ นี่ก็คือ เลือกตัวอย่างงานเด่นๆแบบที่อยู่ในสองอัลบั้มนี้ โดยรวมนะฮะผมพูดแต่เรื่องข้อดีไปเยอะผมผมอยากพูดถึงข้อเสียมันก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแหมวันนี้มันก็มันเหมือนเรามาเปรียบเทียบกันไกลๆนะแต่ผมไม่ได้บอกว่างานไหนดีกว่างานไหนนะฮะข้อดีก็ก็พูดไปเยอะแล้วข้อเสียมันก็คงจะเป็น งานซนเนี่ย ข้อดีแน่นอนมันคืออิสระใช่ไหมฮะศิลปินสามารถทำอะไรก็ได้โปรดิวเซอร์ทำอะไรก็ได้ข้อเสียก็คือความอิสระนี่แหละครับพอพออยู่ด้วยกันมันมีความเป็นอัลบั้มรวมฮิตประมาณหนึ่งนะฮะความ กลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ไม่ได้แย่นะฮะแต่แต่แค่บอกว่า ก็ มันมีทั้งดนตรีทุกแนวอะอยู่ในอัลบั้มเดียวกันศิลปินก็หลากแนวแล้วก็โจทย์เขาคือซนอยู่แล้วดังนั้นต่างคนต่างศิลปโปรดิวเซอร์แต่ละคนก็ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นอย่างไรก็ใส่กันเต็มนะฮะดังนั้นถ้ามันจะมีข้อเสียนิดหนึ่งจะเรียกว่าข้อเสียอะไรก็เอาเอาเป็นว่าเป็นข้อสังเกตกันแล้วกันเนี่ยใช้ศัพท์ของรายการ บี ที แบไตเขาเนี่ยนะฮะคือเป็นข้อสังเกตกันแล้วกันว่ามันอาจจะดูมีความเป็นอัลบั้มรวมฮิตไปนิดหนึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ย RS Unplugged จะไม่มีเพราะว่า คอนเซปต์ Unplugged มันมันเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แต่มันก็เป็นดาบสองคมนะฮะมันก็เลยนำไปสู่ข้อเสียที่ ฟังต่อเนื่องกันนานๆมีความน่าเบื่อเหมือนกัน นะฮะเพราะว่า คล้ายๆกับที่ผมได้พูดไปแล้วคือการควบคุมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันด้วยความดนตรีแบบ Unplugged เนี่ยมันก็เป็นทั้ง ข้อได้เปรียบแล้วมันเป็นกรอบเป็นข้อจำกัดนะฮะมันทำให้การเรียบเรียง ทิศทางที่จะพาดนตรีไปมันมันมีกรอบของมันอยู่ที่ที่บางทีมันหลุดออกไปไม่ได้แล้วไหนเจอข้อจำกัดของสไตล์การร้องที่แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไปทำยังไงจะมาอยู่ในกรอบนี้ด้วยกันได้เนี่ยคล้ายๆกับว่ามันเหลือทางที่ถูกต้องเนี่ยอยู่น้อยมากนะฮะก็ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นแฟนเพลงเหล่านี้จริงๆไม่ใช่แฟนเพลงของศิลปินเหล่านี้จริงๆเป็นไปได้ที่ฟังต่อเนื่องกันนานๆแล้วอาจจะน่าเบื่อ แต่ข้อที่ขอยกย่องเลยนะฮะของทั้งสองอัลบั้มนี้นะฮะก็คือถ้าพูดย้อนกลับไปถึงตัว master ดั้งเดิมเขาเลยเนี่ย บันทึกเสียงดีมากทั้งสองอัลบั้มเลยนะครับเพราะว่าใส่กันเต็มจริงๆใส่กันแบบมันเหมือนกับ สมมติอย่างงานความจริงทั้งสองงานนะผมผมพูดได้ว่ามันเป็นงานที่โปรดิวเซอร์คือพระเอกมันเป็นงานที่โปรดิวเซอร์กำงานนี้อยู่ในมือดังนั้นเนี่ยเขาจะ เขาจะใส่กันแบบไม่ยอมให้รายละเอียดตรงไหนหลุด หลุดรอดไปได้นะครับ เพียงแต่ว่า พอทำ mastering แล้วมาอยู่ในแผ่นเสียงแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเวอร์ชันที่เป็น reissue นะซึ่งซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมฟังเทียบกับตัว เวอร์ชันที่เป็น first place แล้วเนี่ยฮะตัวนี้ first place เนี่ยนะครับหรือของซนก็ตามทีผมฟังเทียบกันแล้ว แทบไม่ต่างกันนะครับ จะว่าไปแล้วตัว Reissue เนี่ยโดยเฉพาะของ RS เนี่ยดีขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นถ้าพูดในเรื่องคุณภาพเสียง ผมให้ RS Unplugged เฉือนชนะไปนิดนึง แต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นข้อได้เปรียบของดนตรีลักษณะอะคูสติกด้วยนะฮะ ความโปร่งของเครื่องดนตรี มันทำให้การจัดแจงทิศทางต่างๆ ให้เสียงออกมาดีเนี่ยมันง่ายกว่าดนตรีที่มันหลากหลายที่อยู่ในอัลบั้มซนนะฮะ แต่ถ้าไม่สนไม่ก็ช่วยไม่ได้ก็เลือกทางนี้อยู่แล้ว เปิดฟังกันวัดกันเลยเนี่ย RS Unplugged อัลบั้มนี้เนี่ย เพลสนี้เลยเนี่ยนะครับ ที่ไปก็ Bernie Grundman นะฮะทำ remastering ทำ lacquer cut แล้วก็ไปปั๊มกันที่ที่ยุโรปนะฮะ เป็นผมว่าเป็นหนึ่งในอัลบั้มเพลงไทยที่อาจจะใช้เป็น reference ได้เลย เสียงดีมาก เสียงดีมาก แล้วยิ่งโอ้โห ผมว่ายิ่งถ้าเกิดที่บ้านคุณมีเครื่องเสียงดีๆ ผมว่าจริงๆทั้งสองแผ่นเลยนะฮะ เพราะว่ามันมันเป็นงานที่บันทึกเสียงมาดีทั้งคู่นะครับ ดังนั้นก็ควรเก็บไว้ทั้งสองแผ่นครับ เห็นที่ไหนก็อย่าทิ้ง อย่าให้หายไปนันขาด รีบเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ชอบแผ่นนี้ในตอนนี้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ ศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟ โดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรนะครับ โทรนัดตรวจสายตาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หก สาม หก ห้า ครับ และย้ำกันอีกที นี่คืออัลบั้มที่ควรเก็บคู่กันฮะ เก็บแผ่นใดแผ่นหนึ่งผมว่ามันไม่ได้ มันเป็นประวัติศาสตร์อะตอนที่เขาวาง ซีดีวางเทปเนี่ยก็วางใกล้ๆกัน ออกทำคอนเสิร์ตก็ทำใกล้ๆกัน ตอนที่มาออกเป็นแผ่นเสียงก็ออกมาเกือบจะเรียกว่าพร้อมกันอีกนะเหมือนเขาเขาตั้งใจฮะ เราต้องเก็บไว้คู่กัน ถ้าจะให้ดีนะฮะ ต้องไปดูคอนเสิร์ต GRAMMY RS Hit หนึ่งร้อย Volume สอง อีกด้วยนะฮะ มันจะมันจะดีเข้าไปใหญ่แล้วจะได้ฟังเพลงจาก สอง อัลบั้มนี้ แล้วก็ไปร้องด้วยกันสดๆ อีกด้วย ก็ติดตามรายละเอียดกันได้ที่เพจก็แล้วกันเพจของ GRAMMY RS Concert นะฮะสำหรับผมวันนี้ก็ได้แต่บอกว่าผมชอบแผ่นนี้ทั้งสองแผ่นเลยครับ
เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาไปได้เลย เอาไปเลย